สบายดี ทักทายสบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่า เบิ่งบ้านนี้บ่าวน้อยอัน ไปบ้านคำบอเนาะ ไปเด่นกับครอบครัวไอ้วินพี่น้องเอ้ย ซึ่งคลิปตัวนั้นมันถ่ายน้องๆหลายแล้วก็ติดเด็กซ้ำมันจะปิดคอมเมนต์ เอฟ ซี คอมเมนต์บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยคลิปก่อนก็ดี แล้วก็ปิดการมองเห็นอีก <laughs> คนเบิ่งก็บ่หลายเนาะ ไปเพิ่งวานนี่พี่น้องเอ้ยไปถามข่าวถามข่าวนั่นแหละ ก็อัปเดตหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งหน้าไอ้บินรู้สึกว่าขาวงามอยู่พี่น้องปีนี้ เบิ่งพู้เขียวบ่พู้เขียวอุ้มทุ่มเนาะมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเด่นบุญเนาะมื้อนี้ ไปบุญบ้านสะโอนาตาลเนาะข้างๆกันกับบ้านหางแห้งนี่แหละ ไปทางนั้นมาเปิดคลิปอยู่ศาลากลางน้ำคือเก่ามื้อนี้สิไปขายของซอยพี่อ้ายกับเอื้อยเนาะเพิ่นเพิ่นไปขายของอยู่ในงานบุญ ติดตามไปเด่นเลย ไปกับน้องอันสองคนเนาะมื้อนี้ สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยสิถ่ายบรรยากาศการเดินทางไปงานบุญช่วงนี้เดือนช่วงเดือนสองเดือนสามนี่จะค่อนข้างจะมีบุญ เป็นบุญประจำปีเนาะของทุกปีของแต่ละบ้านเขาจะจะจัดงาน มีหมอลำมีรำวงจั่งซี้ก็วัยรุ่นหนุ่มสาวเขาเจ้าก็ไปเด่นนั่นแหละส่วนหลายก็ไปผู้ผู้แสกผู้สาวบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่เล็กน้อย ผู้สาวเขาจะไปเฮ็ดงานไทยเบิด เดี๋ยวสิไปขายของแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศในงานบุญเนาะแต่ก็สิไปไสแหน่ก็รอติดตามไป
ไปพี่น้อง
เอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้เรามาฮอดทางไปบ้านสะโอเนาะนี่แหละฮอดทางเข้าหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วเนาะเราสิไปหาเบิ่งบ่อนเอื้อยเลาอั่น
ขายของ
ขายของเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ไงปานใดคนยังบ่หลายแต่ว่าคาดว่าคันคนมาหลายๆนี่คือสิง่ายกลุ่มหนทางเนาะมากับน้องอันสองคนเราเด้พี่น้องบรรยากาศอันนั้นจะเป็นรำวงบ่แม่นบ่รำวง ลำวงอีหยังเด้เนาะ
สุขประเสริฐ
สุขประเสริฐบ่
โอ้ย อิหยังวะ
อ๋อเสียงเพลงวะ
หนุ่มสาละวัน
หนุ่มสารวัตรคือเก่าอีกเลย
หนุ่มสาละวันบ่แม่นคืออยู่หนองแห้งเขาบ่จัก
คืออยู่หนองแห้งแหละครัว แม่นแล้วฮะ มาหาสาวแดนเซอร์แน่ๆนี่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องทางเข้าบ้านเขาเจ้า มีคอนคอนกรีตอีกเนาะ
เขาเทหนาได้เบิ่ง
เนาะเทบักสูง
เออสูงๆ
เทบักสูงๆบักหนาๆเนาะ แล้วสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ในงานให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เอื้อยบ่ฮู้ว่าเอื้อยบ่าวน้อยเราไปขายของอยู่ไสเนาะ มาเลาะบุญคือเก่า
คือบ่มีคนเนาะ
อ่ะ เพื่อน ไปทางไหนเด้เนาะ
เขาใน
เคยขายว่าแล้วน่าจะขายอยู่นอกนี่แหละ นี่แหละพี่น้องบ้านเขาจะยังบ่ไงเนาะมีคนกรีดเบิดเนาะ
เออ
เออ อันนี้บ้านสะโอเด้อพี่น้องบ้านสะโอเมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน ฮอดเลยนะนี่ เออแม่นแม่นแม่นอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เด้ๆๆๆๆ
เราขายอยู่วัด
มาสิถือให้
ผู้สาว <laughs> ผู้สาวมาซื้อหน่อย เอาถือ
ไปขี่ไป
อ่า สบายดี
สบายดี คือหาก่อนมา
สวัสดีครับ บ่บ่ติดก็ได้ ขายดีอยู่บ่
ขายดีบ่ พอได้อยู่ แต่ว่ามันขาย
บ่ปานใด
หลายล้านอยู่ได เข่าทางเข่าหนึ่ง
แม่นบ่
ก่อนเข่าสอง เข่ามาวัดอีกสามสี่
ร้านน้ำแข็งใส่นี่บ่
เออห้า
โอ้
หลายร้าน
ห้านที่ห้าขายถือกระมู
แม่นบ่
ห้านอื่นเขามีแต่สี่พันเบิด
สองห้าพันบ่ โอ้ มาซื้อน้ำแข็งใส่ใส่สวยง่ายไหม
มาทีละมามามาซื้อน้ำแข็งใสได้เร็ว กินข้าวแล้วบ่
ยังหิวข้าวอยู่นี่ว่าจะไปหากินข้าวกับ
ไปซื้อไข่มากินกับตำบักหุ่งนี่เด้
พี่รอแถวนี้นะ
กินก้อยซีนไหม
สิขี่เลาะแถวนี้แล้วไผเอิ้นก็ไปกินเลยนั่นแหละ <laughs> ขายอะไรจักเจาะเออจักจานแหละประมาณ
เด้บักอ่อนมันอยู่หันอ่อน
แม่นบ่
เอออ่อนมันมาอยู่บางอย่างนี่
บ้าวดอนอยู่นี่ดิ
อ้อนน้องอ้อนน้องอ้อนอยากกินหมกหมูเด้เบิดเท่านี้บ่
กินดิ
คอยกัน
กินโลด
ค่อยคอยสิได้กิน
หักออกซื่อ
เอาจังอัน
สองเป็นยังล่ะ
ๆสองรถเนาะมาสองเนาะ
สองคนไปมาเจ้าหน่อยเดี๋ยวสิมาขายน้ำแข็งใสซอยพี่อายเนาะพอแล้ว
หมอลำอยู่หม่องใดล่ะ
ขึ้นอยากเป็นอะไร เป็นผู้ชายค่ะ
หน่อยมามายืนเอ้ยยืนอยู่ใส่ว่ามันจังสิงะงามเบิ่งอายไปในเด้อข้าวหนึ่งเด้อปาด <laughs>
เออมีคนเป็นตาหัก
พี่น้องตัดผ่ามาตอนแรงๆเนาะเนื่องจากว่าอ่านเอื้อยกันคอยบ่ค่อยดีเนาะมื้อนี้เพราะว่าห่านขาเขาเจ้าร้ายเนาะน้ำน้ำแข็งใส่หั่นประมาณสามหานสี่หานพุ่นเนาะเขาจะมาขายมันก็เลยบอกอันนี้พอดีเฮาได้คอนเทนต์แล้วว่าสิมาแจกน้ำแข็งใสให้น้องๆเนาะซื้อน้ำแข็งใสบ่
อยู่
ผู้สาวมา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 เดี๋ยวอ้ายเฮ็ดให้เด้อขอว่าบ่ใส่น้ำตาลก็ได้ขอว่าเอาแบบนั้นเนาะเนี่ยมันง่ายเนาะเออดีกทางนี่ล่ะต่อเป็นสองแถวล่ะสองแถว
เออช่องเทล
สองแถว
เออ
สวัสดีครับ
ไม่เหมือนเดิม
<laughs> มาจะใช่
ตาสื่นขึ้นนะ
สบายดีเลยวะสบายดีกล่องหมดเด้
อย่าว่าจังซั่นแหม
สาวตีบสาวอาน้องอันมายังนี่
สบายดีมาทำบุญ
แจกบ่เนี่ยแจกบ่
มาทำบุญ
เสียน้อยสุด
มาเดินบุญ
เชียร์หน่อยอู
ได้นับก็สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนาะเอาวะล่ะเออสิบเอ็ดสิบสองคนเนาะพอดีเมาเลยซะมือนี้มันขายบ่ขาด
้
<laughs> เล็กๆน้อยๆเนาะ
ไอ้แล้วใจดีวะล่ะ
ใครจักซื้อไอ้อยู่บ่ไอ้ซื้อหยัง
ใครจะซื้อซื้อแล้วอยู่บ่แล้วซื้อจะไหนนี่
นี่ชื่อหยัง
แล้วซื้อ
บ่จัก <laughs>
แล้วซื้อไอ้ห้ำแดถือไว้เด้อ
ไอ้อ้ำแดเด้อไอ้เด้อ
บ้านน้องประดู
ไอ้ห้ำแด
บ้านน้องประดู
นี่เบิ่งไว้ให้เด็กน้อยเวลาว่า
น้องปรู ไอ้น้อยแล้วล่ะแล้วซื้อไอ้น้อย
ชื่อหยังโตชื่อหยัง
ชื่อไหน
หน่อยบ่าวลาว
อันเฮียนปออะไร
ปสาม
ผู้นี้เด้ปออะไร
อืมปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
บ้านบ้านสะโอเบิดบ่อ๋อเด็กน้อยบ้านสะโอเด้อพี่น้องเอ้ย
น้าตาลเนี่ย
บ้านนาตาลแน่
ตาล
บ่มีเงินพอกีบบ่นี่เออ พอดีมามาถ่ายเอาข่อยก็ได้เดี๋ยวมันสิติดติดเด็กอีกเดี๋ยวสิเฮ็ดอันนั้นให้น้องๆก็เด้อพี่น้องเอ้ย
มืดอยู่บ่เบิ่งข่อยสิแก้ออกให้
แย่บ่เบิ่ง
อันแก้ไปทางหัน
แข็งใส่
ดีๆแล้วพ่อค้าเด้บ่ปั่นเด้
เออ
บ่ปั่นเด้มันกินบ่ได้โอ้ยมันแกนแฮง
<laughs> บ่ได้บัดนะเอาเอาเออเอาออกเออแค่นี้แม่นเลยนะ
ป้าบ่
โอ้รอขึ้นบาดเกิดมาเนี่ย
รอขึ้นบ่
เจ้าอันเอียงก็รออยู่หั่นเงี้ยไปเงี้ยไปเก่ายัง
เออน้อยๆเฮ็ดจังซั่นเด้อ
ฮะ
ของกูนี่
เฮ็ดแบบนี้เลยเอาสีแดงเนาะปนบ่
พอดีๆเด้อแซ่บอยู่บ่
อ่าอ่าตอนนี้เฮ็ดงามๆเอามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งคือสิเป็นตาแซ่บ
แข็งแข็ง
น้ำแข็งใสเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บแต่ว่า
แจกน้องๆคนละ
แซ่บก็ต้องแซ่บเพราะพยา
คันใส่หลายโพดมันสิบานโพดเฮาบ่ใส่อันน้ำตาลสดก็ได้น้ำตาลเสื่อมเนาะใส่นม <laughs> ว้าวอีกแล้วจังหน่อย <laughs> จังหน่อยก็จะมาว่าเอาปนกันหน่อยหนึ่งโอเคเห็นเป็นสีสัน
กูว่ากู
นับนับหน่อยเด้อ
กูบ่ได้ท่าอิหยังเลยจะดำ
ไปจะเอาก่อน เออถูกก่อนเออขอบใจเด้อว่าสิอ้าวหลายหลายคนหนึ่งไปแล้วหนึ่งหนึ่งจอกเนาะ
มันคือหลายกว่าเก่าอะดิ
อะ <laughs> มันหลายคนแต่บานนี้ฮะ
พักซิวไว้พักซิว คอยดู
เนี่ย
อยากกับอีพี่เขาเขา
อ่ะ
เฮ้ยพี่เขาดิ อีกก้อนลูกอีกก้อน ร้อนแห้งแล้วมึงถอยก่อนถอยก่อน
น้ำแข็งใสเนาะจอกละห้าพันก็ถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ห้าบาทเฮ้ยสิบบาทแปดบาทบ่
บ่ไล่เอาก่อน
โอ้
เอาก่อนอะไรมึง
เอาแบบนี้บ่ต้องใส่อันนั้นก็ได้เอ้ยเด็กทางเพิ่นนี่ล่ะ
อีกข้างก่อนลูก
อีกข้างก่อนล่ะ
พี่พี่มาต่ออยู่เบื้องพี่
<laughs> ไผไล่แล้วก็ออกเด้อ
เอาบ่ไล่ก่อน
เอาไปเอาก่อนเอาไปโอ้
ขายดีอะไรมื้อนี้
ขายดีเนาะ
ขายดีขายดี
คอนเทนต์แจกให้เด็กหน่อยซะ
งามเด้อล่ะเด้อบ่งามบ่ให้ได้
เอาเบิดมือเดียวเลยบ่น้ำแข็งนี่
แอบไล่
เดี๋ยวเอาน้ำเพิ่มก่อนแล้วล่ะ ส่ำนี้เนาะ
เออแบบนั้นล่ะ
ว่ายังไงกูไล่จิวะ
เออใส่น้ำตาลมาดิ
เรียสิหายวัน
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
คันเราบ่ใส่น้ำตาลมันอันนี้บ่
มันก็บ่หวาน
มันก็บ่หวาน เอาอีกหน่อยหนึ่งซะ
มันก็หวานอยู่ดอกพอดีแหละ
เออเพราะว่ามันมันสิบานโพดคันเราใส่อันนี้ ฮะ
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บเนาะ ซื้อกับฟรีอันไหนแซ่บ ซื้อกับฟรีอันไหนแซ่บ ฟรี
พี่ <laughs> ซื้อกับพี่อะไรแซ่บมันนะ
โอ้ กันสั่นกันไปนำกันได้เงินตัวอยู่ไสมีเนื้อกินอยู่บ่
อ่ะ
มีเนื้อกินอยู่บ่
บ่บ่มี
เอ
เนื้อซีน
บ่แซงคิว
อ
นี่แหละ
กันเด้อผู้ใดมาก่อนก็เอาก่อน
ญาติเนาะ
มามาสิให้เบิ่งหน้าลูกค้า
กิน
มาให้เอื้อยเรามาลองเฮ็ดเบิ่งบัดนี้เราสิเฮ็ดไหวอยู่บ่
กินแล้วทิมกะยาเด้อล่ะเด้อ
บ่น้อยบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ ป๊าดน้องๆหากะได้จักอันวะ
สอง
สอง หากะได้สองอัน
นับนำนับนำ
นี่นี่ให้ร้านหน่อยนี่
สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้าจอก
สิบเก้าจอก พอดี
สิบเก้าเด้อตอนนี้สิบเก้าเด้อ ฟิตฟิตไปก่อนเด้
<laughs> พี่น้องเอ้ย
วานนี่เกือบเลยห้าสิบวานนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หมู่บ้านนี่หาสิบ
วานผู้ใดมาเอาเนี่ยล่ะ ผู้ใดกินฟรีในหมู่บ้านนี่ยกมือเนี่ย
ผู้นี้ก็ต่อคิวบ่น่ะ
สามสี่โอ้
ซื้อยัง
ขาเก่า
ลูกค้าเก่าลูกค้าเก่านี่ไงนี่ไงเมื่อวานผู้ใดมากินฟรีในยกมือสูงเนาะ
<laughs> โอ้
กินอีกมื้อนี้
มื้อนี้กินอีกเนาะ ไป มาเอาซอยซะ พอดีสิบสิบเก้าอัน จอกนำพี่น้อง
ที่สาม
มาปั่นมา
เอ้ยน้องน้อยก่อน
ระวังเฮียเด้อ
มาปั่นมาขอสิใส่ให้ ลัดคิวกันบ่ให้เด้อผู้ใดลัดคิวบ่ให้เด้อ
น้องๆมาท่า โอ้ใส่หลายคัก บ่เป็นหยังติซ้ำ
บ่หรอก
จัดว่ามันบาน
ในจำได้สัก
เอาขอบคุณครับก่อนคุณครับ
โอเค ถูกกันเออ
เออ ทุกก่อนแต่ว่า
จักจอกเหรอ
ออกไปออกไปผู้นี้ผู้ใดได้แล้วออกไปก่อน
ไปแม่มาหน่อย
เจ้าสีแดงเด้อข่อยสีเขียว
เออขอขอเอาสีแดงบ่
จะใส่สีแดง เลย
เออ
โอ้นี่คือรักลูก
เอาละ ครับก่อนครับครับโอเคไปออกก่อนมันนี่ออกออก
เออดิกดิกดิกทางเมเฒ่ามาแน่เด้อ
เออ ดีกทางเด้อผู้ใดได้แล้วออกเด้อ
มันยังแจกยังลูก
แจกให้เล็กน้อยเนาะยามร้อนพี่น้องเอ้ย
โอเคจ้าก่อนจ้า เอาออกไปบัดนี้ ออกออกเออ
ไผอีก ไผสิเอาเอาทูเอา
ด้วย
ซื้อยัง
จะอยากซิมเหรอโอเคโอเค อยากซิมเหรอโอ้ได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 ้ โดยโดยมาเอามาเอา
เดี๋ยวค่อยเอาสีแดง
นี่เด้อใส่นี่น้ำเด้อ เขาจังบ่ได้ใส่ตัวหั่นหลาย
ใส่ตัวไหน
น้ำตาลสดน้ำ
มันหวานโผล่เข้ามาเอ๊ะ แม่น
อ่ะครับ ครับก่อนครับโอเคไป
<laughs>
บ่ขับบ่ให้เด้อผู้ใดบ่ขับบ่ให้เด้อ
ครับ <laughs> ต้องขอบคุณครับอ่ะ
อืม
อ่ะ
คุณครับเด้อโอเค
เออ
ครับโอเค
สอง หกแปด
เดี๋ยวจะแจกซ้อนกันจะแจกซ้อน
ฐานในเด้อน้องมวยเด้อ
จะแจกซ้อน
โอเค
แจกซ้อนกัน
เออแจกสอนเนาะเอ้าคนละอันด้วยล่ะ
เออ แจกซ้อนก่อน
เอาถือสอน ของไผของมัน ดีใจว่าเสียได้กินน่ะ แข็งใส
อ่าจ้า เอาผู้นี้ก่อนเนาะให้น้องก่อน ขายดีคือแจกคือดีๆเนาะ
เริ่มค่ำเลยพี่น้องเอ้ย เอาล่ะเอ้ยผู้ใดบ่ทันได้บ่วง
ครับ ครับผม
จะขายของอยู่บ่น้องมวย ขาย ขายดีบ่ เอาเฮ็ดให้น้องมวยนะ
เฮ็ดให้น้องหมวยนะ
น้องมวยกับน้องฮัท มาต่อคิวเนาะ ได้ได้คิวสุดท้ายหมู่ <laughs> มาลำหลังเนาะ ไปจะได้ล่ะแซ่บอยู่บ่ แซ่บ เดี๋ยวน้องๆเพิ่น แจกน้ำแข็งใส่
เอาล่ะ
ขายดีถล่มทลายสื่อคลิป <laughs>
โอ้ได้แล้วอืมอืม
เบิ่งเขาสิปรุงให้น้องมวย อ่านเธอเนี่ย
เห็นบ่
เจ็ดสูตรแซ่บๆให้ เบิดเลยบ่อีกหน่อยหนึง เอาใส่อีกก้อนหนึ่ง
กินละทีมขยะเด้อล่ะเด้อ
เอาก้อนหนึ่ง
กินละทีมขยะเด้อ
โอเค เฮ็ดแบบน้ำแข็งหิมะ
แก้วห้าพัน
น้องมวยนี่ประมาณสิบพันเด้อแก้วนี่เด้อ
เบิดงบหลายๆ
เบิดแล้วล่ะผู้ใดได้แหละจะมาอีกได
พอแล้ว เออเนี่ยเอาให้กินเบิดอยู่น้องมวยเบิ่งแซ่นี่
ของไผหัน
ของน้องมวย
น้องมวย
ผู้เฒ่าเพิ่นกินเนี่ยวะเพิ่นเอาแล้วบ่เพิ่นบ่ได้เอาแล้วเนาะ
ใส่ขวดอันนี้ก็ใส่ขวดสามหูหันสามหูหันใส่ง่ายกว่า
สามหูง่ายเนาะ
อืม
ง่ายกว่ากันเนาะอันนี้น้ำเอียงน้ำเขียวบ่
เด้น้ำเยลโลบอยเขียว
เฮลบอยคือกันบ่ มันคือหย่อยต่างกันวะ
บอมันหูมันคนละอย่างกันเด้
แม่นบ่
ตัวนี้ข่อยเอามาไว้ใส่นมอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ว่าเขาซื้อแบบสามหัวหั่นล่ะซื้อแบบสามหัวเอาเถอะนะ
อือหือ
พอแล้วละ
น่ากินอยู่กันมันเนี่ย
ใส่หวานอะไรกันเลี่ยนเด้อฮะเนาะได้แล้ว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 ซ้อนหันได้แล้ว
ฮะ ได้แล้วบ่เอาน้องมวยเป็นสาวเลยเนาะ
โอเค
ไปพี่น้องเอ้ยเอ้ย
อันกินแล้วว่าแม่นพระเจ้า
ซื้อซอยเอื้อยไปเนาะเห็นเป็นมานั่งขายมื้อนี้ถึงบ่อันนั้นมันลูกค้าเงียบเนาะ
เงียบมันหลายร้านเนาะพี่น้องเนาะ
ห้านขายของเขาเจ้ามันเขาเจ้ามาขายหลายเนาะ
มันก็หลายอยู่นะ หลายห้านเนาะ
แม่นมื้อนี้
ขายเฮาเฮาอาศัยขายแบบว่า
ไป
บ่แพงนะ
แม่น
อาศัยขายจักห้าพันพอได้มีแฮงกำลังเด็กน้อยซื้อนะพี่น้อง
แม่น
แต่ซุมสิบพันก็สิเป็นพวกวัยรุ่นเขาสิซื้อกันนะนะมันสิ
แม่น
มีเครื่องหลายกว่ากันแต่เฮาเฮ็ดส่ำนี้พอได้ให้เด็กน้อยซื้อกินนะ
แม่น
แกก็พอได้เรื่อยเรื่อยๆอยู่
มาจักโมงเริ่มมา
มาสิบโมง
สิบโมงเช้า
ฮอดนี่สิบโมง
จนฮอดอันจักโมงแล้วเดี๋ยวหกโมงถึงบ่ห้าโมงเนาะอะไรพี่น้องมื้อนี้ก็ซื้อซอยเอื้อยเพิ่นซาวจอกเนาะแจกเด็กน้อยมื้อนี้
เมื่อวาน
ซาวจอกก็ประมาณ สองแสนกีบก็ประมาณสามร้อยบาทถ้าเป็นเงินไทยเนาะซื้อแจกให้เด็กน้อยพอได้เฮ็ดคอนเทนต์ไป
เมื่อวานเมื่อวานก็แจกไปห้าสิบจอกนะพี่น้องมามือวานมามือเช้านี่
มาแจกอยู่นี่คือว่า
แม่นแจกอยู่หันห้าสิบจอกแสน
แสนสมสองแสนเออแสนหนึ่งเหรอ
ประมาณร้อยหนึ่ง
ประมาณร้อย
ร้อยบาทบ่
ร้อยกว่าจ้ะ
ก็คูณไปที่สิบ สิบคูณเศร้าดิ
เออแสนหนึ่งเองเนาะ
เอาอีกจัก
เออเอาให้น้องก็อีกก็ได้สันนี่
มาลาตัวตะพุด
ละไปมาท่านได้
มาต่อแถวมา
มาต่อแถวอีกมั้ย
เจ้ายังไม่ได้กินเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
บ่น้อยนึกว่า
เอาต่อแถว แจกซ้อนก่อนแจกซ้อน
เอาแจกซ้อนก่อนเอา
แจกซ้อน ผู้ใดผู้ผู้มีซ้อนก็พอ
บ่น้อยเลยคิดว่ามันประมาณสามร้อยเลยนะ คิดว่าบ้างงบไว้ประมาณนั้น อ่ะ อ่ะ แจกซ้อนนี่ก่อน เอาว่าไรไล่หรือกินแล้วบอก กินแล้วบอก เออน้องไปกินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วบอกเนี่ย
ได้กินแล้ว
กินแล้วเขาก็บ่มา
เออกินแล้วบ่เอา กินหลายเดียว สิอันนั้น เดี๋ยวมันสิเป็นบัตรเจ็บคอของหวาน ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิแจกให้น้องๆอีกสามแล้วก็พอเนาะ แต่บ้านน้อยก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชมเนาะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ